สวัสดีครับผมทนายวีรยุทธครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องคดีหย่าลูกต้องอยู่กับใครพ่อหรือแม่นะครับเป็นคำถามยอดฮิตนะครับมีแฟนคลับนะถามผมเมื่อเช้านะครับว่าถ้าเกิดฟ้องหย่าเนี่ยนะครับตัวภรรยานะมีการคบหากับชายชู้ นะครับแต่ว่าลูกเนี่ยเป็นผู้หญิงนะครับแล้วก็ติดแม่มากแต่ผมมาเป็นคนเลี้ยงดูผมเป็นพ่อนะครับลูกถ้าเกิดมีการหย่าจะอยู่กับผมหรือไม่ คำถามเรื่องลูกเนี่ยแน่นอนนะครับพ่อแม่ทุกคนรักลูกนะครับแต่นะครับในข้อกฎหมายที่ทนายกำลังพูดเนี่ยนะครับก็จะอธิบายแบบ ตามที่ศาลเคยตัดสินนะครับว่ามีกรณีไหนบ้างที่ ลูกจะอยู่กับใครนะครับอันดับแรกเราต้องเกริ่นนำก่อนครับว่า ลูกเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดมีการฟ้องหย่าขึ้นมาเนี่ย ศาลเนี่ยก็จะถามนะครับว่าศาลเนี่ยจะถามหรือสถานพินิจเนี่ยก็จะถามนะครับว่าลูกต้องการอยู่กับพ่อหรือแม่นะครับ โดยปกติแล้วนะครับธรรมชาติของคดีหย่าแทบจะทุกคดีนะครับ บุตรไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็จะอยู่กับแม่นะครับเพราะแม่เป็นผู้ให้กำเนิดถูกต้องไหมครับ พ่อเนี่ยนะครับ ก็อาจจะทำงานนะครับแล้วก็ส่งเงินให้แม่ซึ่งเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกอย่างนี้ บุตรก็จะมีความผูกพันกับแม่ นะอาจจะเคยเป็นผู้ให้น้ำนมแม่นะครับตอนที่ลูกยังเล็กเพิ่งเกิดนะฮะเลี้ยงดูมาตลอดนะครับก็มีความผูกพัน นั้นถ้าเราเป็นผู้ชายนะครับในเบื้องต้นเนี่ยเรา ต้องรู้ก่อนนะครับว่ามี เรื่องนี้ก็คือมันเป็นเหตุผลด้าน ความเป็นจริง นะครับธรรมชาติของมนุษย์นะฮะ บุตรเมื่อเกิดมาเนี่ยนะครับก็จะติดแม่มากกว่าพ่อนะครับอันนี้ทนายพูดไว้ก่อนนะครับแล้วศาลเนี่ยก็มักจะให้แม่เป็นผู้เลี้ยงดูบุตรด้วยนะครับแต่ทีนี้ ถ้าเกิดว่ากรณีที่เราจดทะเบียนหย่าและเราตกลงกันได้นะครับกฎหมายบอกว่าให้ตกลงกันเรื่องอะไรครับเรื่องบุตรและค่าเลี้ยงดูบุตร โดยมาตรา 1520 บอกว่าถ้าหย่าโดยตกลงกันก็คือยินยอมทั้งสองฝ่ายเนี่ย ต้องทำข้อตกลงเป็นหนังสือว่าจะใช้อำนาจปกครองบุตรคนใดถ้ามีหลายคนถ้าตกลงกันไม่ได้ศาลจะเป็นผู้ชี้ขาดก็คือต้องไปฟ้องต่อศาล ว่าใครจะเป็นผู้เลี้ยงดูบุตรนะครับ ส่วนในมาตรา 1522เนี่ยบอกว่า เมื่อมีการตกลงหย่าจะต้องมีการพูดคุยเรื่องเงินค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรด้วยว่าจะจ่ายกันเป็นเท่าไหร่เช่นจ่ายกันเป็นรายเดือนจ่ายกันเป็นรายปีค่าการศึกษาเป็นรายเทอมใครเป็นผู้ออกนะครับออกร่วมกันไหมค่าเลี้ยงดูนะครับค่าการศึกษาร่วมกันไหมค่าเรียนพิเศษค่ารักษาพยาบาลค่าทำประกันชีวิตนะฮะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับโดยปกติแล้วถ้าเป็นการหย่าโดยทั่วไปเนี่ยเขาก็จะกำหนดว่าจ่ายเดือนละ 3,000 บ้างนะครับ ค่าเรียนแยกต่างหากนะครับค่าเลี้ยงดูเนี่ยจ่ายเดือนละ 3,000 5,000 10,000 ตามอายุบ้าง3 ปีให้เท่านี้5 ปีให้เท่านี้10 ปีให้เท่านี้15 ปี20 ปี ให้เท่านี้นะต้องบอกก่อนนะครับว่า บุตรจะได้ค่าเลี้ยงดูตามกฎหมายแล้ว ต้องอายุไม่เกิน20 ปีก็คือยังไม่บรรลุนิติภาวะ ส่วนที่เกิน20 ปีเรียนปริญญาตรีนะครับอยู่ที่คุณพ่อคุณแม่นะครับว่าจะจ่ายให้ลูกหรือไม่ซึ่งกฎหมายไม่ได้บังคับครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ ส่วนคำถามว่าลูกถ้าเกิดมีการฟ้องหย่าตกลงกันไม่ได้เนี่ยลูกต้องอยู่กับใครนะครับ แฟนคลับท่านนี้ก็เลยถามว่านะครับทางเราเนี่ยทำอาชีพเอกชนคุณพ่อเนี่ยทำอาชีพเอกชนมีรายได้เป็นเงินเดือน ส่วนคุณแม่เนี่ยมีอาชีพเป็นหมอนะครับแน่นอนนะครับ อาชีพเป็นหมอเนี่ยนะครับรายได้มันมั่นคงมากกว่าถูกต้องไหมแต่คุณพ่อนะครับก็บอกว่าเราก็มั่นคงเหมือนกันนะฮะทีนี้ทางปฏิบัติจะเป็นยังไงนะทีนี้ทางปฏิบัติเนี่ยทนายก็มองว่าถ้า ก่อนที่จะเลิกกันเรามีการส่งเงินค่าเลี้ยงดูบุตรแล้วเราก็เลี้ยงร่วมกันเนี่ยนะครับเมื่อมีการยื่นฟ้องหย่าการตกลงอำนาจปกครองเนี่ยมันจะตกลงร่วมส่วนวันที่จะมีการเลี้ยงเนี่ยนะครับก็จะมีการผลัดเปลี่ยนกันได้ว่าจะจันทร์ถึงศุกร์ไหมหรือเสาร์อาทิตย์อย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ คือพ่อแม่จะเลิกกันนะครับทนายก็บอกว่าไม่ได้เกี่ยวเรื่องกับบุตรนะครับบุตรไม่ได้ผิดนะครับ พ่อแม่เลิกกันมีแฟนใหม่ก็เป็นเรื่องของพ่อแม่นะครับบุตรนะครับเขาไม่สามารถเลือกเกิดได้นะครับพ่อแม่ก็จะเป็นพ่อแม่ของเขาตลอดชีวิตนะครับอันนี้เป็นเรื่องข้อเท็จจริง ที่อยากจะฝากกันไว้ด้วยนะครับทีนี้ ค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราเซ็นไปที่ใบหย่าแล้วเราบอกว่าจ่ายไม่ไหวเนี่ยขอเปลี่ยนแปลงได้ไหมก็มายื่นคำร้องจ้างทนายความยื่นคำร้องขอให้ลดหรือเปลี่ยนแปลงได้สมมติเรามีหนี้เยอะนะครับหรือเราต้องเลี้ยงดู พ่อแม่ของเราปู่ย่าตายายนะครับ เราก็ไม่มีเงินที่ส่งเลี้ยงดูบุตรเหมือนเดิมเมื่อก่อนมีรายได้หลักแสนตอนนี้รายได้หลักหมื่นเราก็จ้างทนายยื่นคำร้องขอเปลี่ยนแปลงอำนาจปกครอง เงินค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรได้นะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดว่ามีคดีเรื่อง ว่าใครจะเป็นผู้เลี้ยงดูบุตรเนี่ยถามอย่างเดียวครับว่า ถ้าเกิด จะไม่ได้เลี้ยงดูบุตรเนี่ยนะฮะ ในมาตรา 1582 เนี่ยเขากำหนดว่าอย่างไงเขาบอกว่า ถ้านะครับผู้ใช้อำนาจปกครองก็คือพ่อแม่เนี่ยนะฮะเป็นคนไร้ความสามารถก็คือคนป่วยนะครับเสมือนไร้ความสามารถนะครับก็คือกายพิการนะครับจิตฟั่นเฟือนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือประพฤติชั่วนะครับประพฤติชั่วก็คือ ติดยาเสพติดนะครับเล่นพนันเป็นอาจินนะครับหรือทำร้ายร่างกายลูกนะครับ ในกรณีเหล่านี้นะครับ ศาลก็จะถอดอำนาจปกครองบางส่วนหรือทั้งหมดก็ได้นะครับ อันนี้เป็นเหตุถอดอำนาจปกครองนะครับ ทีนี้ คำถามก็คือว่านะครับคำถามก็คือว่าถ้ารายได้ของพ่อและแม่เนี่ย มีรายได้ไม่เท่ากันนะฮะ ศาลฎีกาเนี่ยเคยตัดสินไว้ว่ายังไงนะครับ ถ้าพ่อหรือแม่มีอาชีพรับราชการส่วนอีกฝ่ายหนึ่งมีอาชีพนะครับขายลอตเตอรี่นะครับ คำพิพากษาศาลฎีกาที่515นะครับ อ๋อพูดผิดครับคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 4104/2564 นะครับตัดสินไว้เมื่อปีพ.ศ. 2564 วินิจฉัยนะครับว่า มีประเด็นต้องวินิจฉัยว่า โจทก์เนี่ยสมควรเป็นผู้ใช้อำนาจปกครองเด็กชายเพียงผู้เดียวหรือไม่นะครับเห็นว่าโจทก์มีอาชีพรับราชการถือได้ว่าเป็นอาชีพที่มั่นคงมีรายได้แน่นอน ส่วนจำเลย โจทก์อ้างว่าไม่มีอาชีพนะครับ แต่มีอาชีพขายสลากกินแบ่งรัฐบาลถือได้ว่ารายได้ไม่มั่นคงเท่ากับโจทก์ประกอบกับโจทก์นะฮะเลี้ยงดูเด็กชาย ซึ่งอยู่กับโจทก์มาตลอดนะครับจะมีการชำระค่าเทอมมาตลอดนะครับ ศาลฎีกาก็เลยวินิจฉัยนะครับว่าการที่ โจทก์บุตรนะครับเคยอยู่กับจำเลยแล้วก็มีนิสัยเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ทำให้เด็กนั้นขาดเรียนบ่อยครั้งและมีอารมณ์ก้าวร้าวขึ้นไม่เคารพผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้นะ การที่จะให้ไปอยู่กับจำเลยเนี่ยนะครับไม่ส่งผลดีกับเด็กนะครับสมควรพิพากษาให้โจทก์เป็นผู้ใช้อำนาจปกครองเด็กชายแต่เพียงผู้เดียวอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็คือเรื่องอาชีพเนี่ยก็มีส่วนนะครับในการที่ศาลจะวินิจฉัยว่าเป็นอย่างไร นะครับทนายเคยฟ้องครับเป็นพ่อเด็กนะครับฟ้องไปนะครับเรามีอาชีพมั่นคงแน่นอนสมมติเราทำงานโรงงานอย่างเงี้ยนะ เราทำงานโรงงานเราฟ้องไปปุ๊บแม่เด็กเนี่ยจากไม่มีอาชีพเลยนะ ไม่เคยทำอะไรมา30กว่าปีแล้วนะ ไปทำอาชีพอะไรมาก็ไม่รู้นะครับแล้วก็บอกว่าขายของตามตลาดนัดบ้างนะครับ แล้วก็บอกว่า ขายเสื้อผ้าบ้างขายอาหารบ้างนะครับเพิ่งมาสร้างแล้วก็ถ่ายรูปเข้ามาในสำนวนศาล คำถามก็คือว่า รายได้ที่เขาแจ้งเนี่ยมันก็ไม่แน่นอนแบบนี้ถูกต้องไหมถ้าตามคำพิพากษาศาลฎีกาที่ทนายพูดเนี่ยนะฮะถือว่ารายได้ไม่มั่นคงหรือเปล่านะครับความจริงถ้ารายได้มั่นคงต้องเอาอะไรสมุดบัญชีธนาคารมาดูเนาะว่ารายได้เข้าเดือนละเท่าไหร่อย่างเงี้ยอาจจะเป็นหลักประกันหนึ่งว่าประวัติคุณนี่ดีนะเหมือนธนาคารจะให้อะไรให้กู้เนี่ยนะครับก็ต้องดูว่าคุณมีรายการเดินบัญชีเข้ามาออกมา6เดือนย้อนหลังเท่าไหร่อย่างนี้เป็นต้นไหมนะฮะถึงจะแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ใครจะเป็นผู้ใช้อำนาจปกครองนะ ทีนี้นะครับ มีคำพิพากษาศาลฎีกาเรื่องหนึ่งก็คือ 515/2560 นะครับ การที่พ่อแม่ไม่มาดูแลเอาใจใส่ผู้เยาว์ไม่ช่วยอุปการะเลี้ยงดูนะครับไม่มาเยี่ยมลูกนะครับ แต่เอาไปฝากคนอื่นนะครับทำให้ ลูกเนี่ยรู้สึก หวาดกลัวว่ามีการแย่งชิงไม่อยากไปอยู่ทั้งพ่อทั้งแม่นะครับ และวิตกกังวลนะครับ อาจนำไปสู่โรคทางจิตเวชนะครับ ทีนี้ศาลก็เลยบอกว่าไม่ให้อำนาจปกครองอยู่กับพ่อแม่นะครับคดีนี้นะพ่อแม่เนี่ยเขาอาจจะแบบเอาไปฝากปู่ย่าตายายนะที่ทนายเคยทำแต่ว่าไม่หมายถึงว่าพูดถึงคดีทั่วไปเนี่ย เอาบุตรไปฝากพ่อแม่ตัวเองก็ไปทำงานนะครับสุดท้ายนะพออยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมตัวเองทำงานกรุงเทพสุดท้ายไปรับลูกลูกบอกไม่อยากไปอยู่ทั้งพ่อทั้งแม่เพราะไม่เคยอยู่มาก่อนนะครับ พ่อแม่ส่งเงินให้ไปอยู่กับปู่ย่าตายายก็ติดปู่ย่าตายายก็เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้ก็เลยอาจจะเป็น ที่มานะครับของที่การบุตรไม่อยากไปอยู่กับพ่อกับแม่นะครับก็ต้อง สุดท้ายแล้วก็ต้องอยู่ที่ว่าบุตรนั้นอยากอยู่กับใครด้วยนะครับอยากอยู่กับใครด้วยไม่ใช่หมายความว่าเราจะเอาไปแต่ลูกไม่อยากไปทนายเห็นมาเยอะนะครับอันนี้ก็ฝากกันไว้ถ้าเกิดว่าเขาอยากอยู่กับแม่ก็ให้อยู่กับแม่ไปแต่ก็มาหาพ่อเป็นครั้งคราวไปมีสิทธิ์เยี่ยมเยียนได้ไหมไม่ใช่กีดกันห้ามเลยนะครับคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็อยากจะพบหน้าลูกบ้างมันก็ไม่ผิดปกติแต่อย่างใดนะครับปรึกษาปัญหาข้อกฎหมายกับทนายยุทธโทรศัพท์หรือส่งข้อความในไลน์กันได้และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับปรึกษาฟรีเบื้องต้นปรึกษาแบบมีค่าปรึกษาจะแตกต่างกันในรายละเอียดครับสวัสดีครับ